Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ธกสแจ้งเตรียมส่งรายชื่อผู้เสียชีวิตที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน คืนกระทรวงเกษตรเพื่อให้ทายาทมาติดต่อรับกว่าแสนราย วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกสารเงินดวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้แถลงข่าวอัปเดตความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกร ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ว่าหลังจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบความซ้ำซ้อนในมาตรการเราไม่ทิ้งกันกับกระทรวงการคลัง ระบบประกันสังคมและข้าราชการบำนาญ พบว่ามีผู้ที่ได้รับสิทธิตามเงื่อนไขจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย โดยกระทรวงเกษตรได้ส่งข้อมูลมาให้ธกสโอนเงินรอบแรกแล้วจำนวน สามจุดสามห้า ล้านราย และเมื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงมหาดไทยพบว่ามีเสียชีวิต ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งเหลือจำนวนที่ธกสโอนเงิน สามจุดสาม ล้านราย และธกสดำเนินการจ่ายเงินไปหมดแล้วในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ธกสได้รับข้อมูลเพิ่มเติมในการโอนเงินรอบที่สองจำนวน สามจุดห้า ล้านราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้เสียชีวิต หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ราย และคงเหลือจำนวนที่ต้องโอนเงิน สามจุดสี่ ล้านราย ซึ่งจะดำเนินการจ่ายให้ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม และธกสจะได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ สำหรับกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิเกษตรกรอีก หนึ่งจุดห้า ล้านรายตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งจะจ่ายเงินให้ในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม รวมแล้วในเดือนแรกคือ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ธกสจะจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรได้ แปดจุดสอง ล้านราย โดยธกสจะเริ่มจ่ายวันเสาร์อาทิตย์ให้ด้วย เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไป และในจำนวน สามจุดสาม ล้านรายรอบแรกที่มีการโอนเงินไม่สำเร็จกว่า หนึ่งแสน ราย ในจำนวนนี้กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธกสพบว่าเกษตรกรที่ไม่ระบุเลขบัญชีในการโอน จึงอยากฝากให้เกษตรกรไปตรวจสอบสิทธิ์และรีบแจ้งเลขบัญชีธนาคารทุกธนาคารในเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ทั้งนี้เมื่อรวมกับผู้เสียชีวิตรอบสองอีกจำนวน หนึ่งแสนเก้าพัน ราย มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งธกสจะส่งรายชื่อคืนกระทรวงเกษตรให้ไปเคลียร์สิทธิ์และติดต่อให้ทายาทมารับเงินจำนวนนี้แทน